สวัสดีครับ
จุงกะจะได้เมียนรนาโตโม
ครับ សួស្តី
สุสเดยเตยังนาบาด เมียนสเดยใหญ่นกมาเต
សួស្តីយ
กนา เมียนสเดย
តណាបង
ประปวน
បងតណាបង
ประปวนประปวนประปวนเกิดล้อเต
បាទ
เมียน
เฮ้ย
ตัวเอ้ยเมียนสเดย
ប្រពន្ធតណាបង
ประปวนโตทะกาเหย
បាទ
บาด เมียนจะได้น้องประปวนขมัด
សុបាយហើយ
เมียนจะได้ น้องกับปุประปวนขมัดโล วางเนี่ย เออนะครับเป็น call center call center โทรมานะครับบอกว่า ผมเนี่ย มีพัสดุตกค้างอยู่นะครับให้กดเก้าเพื่อไปรับของหรือลงทะเบียนรับของเขานะครับผมก็เลยมั่วๆพูด เขมรกัมพูชาไปนะครับ ก็ <laughs> วางสาย เขาก็พูดเขมรเหมือนกันนะครับคือ ปลาย ต้นต้นสายที่โทรมาผมเนี่ย ไม่ใช่ call center ที่อยู่ในประเทศไทยถ้าเป็น call center ที่อยู่ในประเทศไทยเขาจะไม่พูดภาษา เขมรเขาต้องพูดภาษากลางเท่านั้นนะครับ <laughs> มีแค่นี้แหละครับ